ใช่ไหมครับ ถ้าเปลี่ยนทุกวันเนี่ยตัวเครื่องนี้มันต้องใช้คนในการเซ็ตขนาดกล่องอยู่แล้ว แต่ถ้าพี่จะลดการทำงานไปอีก
เยอะๆในสามตัวเลย จะสามตัว
ก็เท่ากับสามขนาด
สามขนาดขึ้นไป นี่
วันนี้นะคะเป็นเกียรติเป็นอย่างมากค่ะ ที่ทางบริษัท ผลิตแอลมอนส่งออก ได้นะได้เข้ามาดูเครื่องปิดเทปกาวและเครื่องขึ้นรูปกล่องของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะนำเสนอก่อนคือจะเป็นเครื่อง ขึ้นรูปกล่อง JCP สี่สิบ นะ แล้วก็พอขึ้นรูปกล่องเสร็จทางเราจะมาต่อด้วยเครื่องปิดเทปกาว JCP ห้าห้าสาม อาร์ แอล นะคะ คือจะทำเป็นลายลายสำเร็จรูปให้ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจให้ทางเรานำเสนอ หรือว่าสนใจสั่งซื้อเครื่องกับทางแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ JCP อุตสาหกรรมค่ะ
ห้าห้า